ก็โอเคก็ถือว่าทุกคนก็ทำได้ดีแล้วก็เต็มที่แล้วแล้วก็ ผลมันออกมาแพ้ สองหนึ่ง ก็ด้วยช่วงท้ายแล้วก็ถือว่าเราก็ยังมีโอกาสในแมตช์หน้าแมตช์นี้ก็ ก็ต้องทำใจนะเพราะจุดโทษลูกสองลูกก็ไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดไงนะพูดไปก็เท่านั้นก็ถือว่าก็น้องๆทำได้ดีแล้วทุ่มเทแล้วก็ถือว่าเราก็มุ่งมั่นต่อไปในเกมต่อไปเหลืออีกสองเกมผมก็ยังยังมีโอกาสที่ที่ที่ยังสถานการณ์มันยังยังยังพอลุ้นได้กันอยู่ก็สู้ต่อไปสองเกมครับผม
อ่าในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับโค้ชอ่ามีใครได้รับอาการบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนไหมครับ
อ๋อก็ มีอาการบาดเจ็บก็มีนิดหน่อยคนสองคนแต่ก็ถือว่าทุกคนมันทดแทนแล้วก็หมุนตำแหน่งกันได้อยู่แล้วนะเรื่องตรงนี้ไม่ไม่ได้อ่าไม่ได้ซีเรียสเลยก็ถือว่าน้องๆทำได้ดีแล้วลูกเกมวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะเล่นเล่นค่อนข้างจะดีนะครับก็ถือว่าก็ชมเชยน้องๆทุกคนครับผม
อ่าอีกสองเกมในรอบแชมเปี้ยนลีกที่เหลือครับอ่าทีมเราเตรียมความพร้อมต่อไปยังไงครับ
ก็ไปเจออุดรนะเราก็เขามีหกแต้มเรามีสามเพราะฉะนั้นถ้าเราไปชนะอุดรได้กลับมาในบ้านแมตช์สุดท้ายก็คือมันได้ยังได้ลุ้นอ่ะมันยังไม่เสียหายขนาด มากมายนะครับแต่อันดับหนึ่งเขาอาจจะลอยหรืออะไรเราก็เราอันดับสองยังมีที่เราสามารถที่เพย์ออฟได้เพราะฉะนั้นเราก็ดูทีมเราก่อนว่า วันที่ไปเยือนอุดรก็ไปวัดกับอุดรถ้าเราสามารถชนะอุดรได้แมตช์สุดท้ายในบ้านก็สนุกแน่นอนครับผม
ครับสุดท้ายอยากให้โค้ชฝากถึงแฟนบอลครับ
ก็ขอบคุณขอบคุณแฟนบอลปลวกแดงทุกคนเรามากันค่อนข้างไกลแล้วก็น้องๆทำงานค่อนข้างที่จะดีด้วยนะทำงานกันมาหนักทั้งปีจนได้แชมป์โซนแล้วก็มารอบ แชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าทำผลงานได้ดีดีเลยแหละเล่นดีเล่นอะไรทุกทุกทนแฟนบอลที่เข้ามาดูก็ชมเชยก็ถือว่าเรามาไกลแล้วนะถ้ามันจะขึ้นไม่ขึ้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อีกสองแมตช์ที่เหลือบอกเลยว่าสนุกแน่นอนเพราะแมตช์สุดท้ายเรากลับมาเตะในบ้านเนี่ยก็ถือว่าเราก็ต้องการลุ้นแล้วให้ให้แฟนบอลได้ลุ้นด้วยเพราะฉะนั้นผมผมยังเชื่อว่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์สองแมตช์นะครับว่าเราอาจจะกลับมาได้ครับผม